สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่วันแบงคอกนะครับผมคลิปนี้พาทุกคนมาชมวิวภาพบรรยากาศตอนเย็นนะครับ ตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับผม ศูนย์ก็ยืนอยู่บริเวณหน้า Starbucks นะครับผม จุดนี้คือ ชั้นสามนะครับผม พาทุกคนมาเดินชมภาพบรรยากาศนะครับ เพราะว่าจุดนี้มันจะมีจุดที่ ให้ผู้คนได้มาชมวิวให้ผู้คนได้มาถ่ายรูปนะครับผม เป็นวิวมุมเมืองนั่นเองนะครับ นะครับ นะครับข้างบนก็จะมีทุกคนต้นไม้แบบนี้ทุกคน เขาเอาขึ้นมาประดับนะครับความสวยงามนะครับผม นี่ครับตอนนี้เวลาห้าโมงครึ่งนะครับผมพระอาทิตย์กำลังจะตกนั่นเองนะครับผม บรรยากาศต้องบอกเลยว่าบรรยากาศนี้ดีมากๆเลยนะ อย่างสวยเลยนะครับผม ข้างหน้านี้เราก็จะมองเห็นวิว ถนนสาทรทุกคนมองเห็น สะพาน ช่องนนทรีนะครับผมแล้วก็มองเห็นแถว สวนรุมนะครับผม เพราะว่าจะติดกับสวนรุมนะครับคนละฝั่งถนนก็เลยนะครับผม นี่ครับอย่างสวยเลยครับผม นี่ครับข้างแบบนี้ทุกคนเขาทำไฟประดับด้วยทุกคนดู นี่ครับเป็นวิวที่ สวยมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ ใกล้จะมืดค่ำแล้วนะครับผม ก็จะมีผู้คนมายืนชมภาพยืนชมวิวภาพบรรยากาศนะครับผม นี่ครับ สวยมากๆเลย ทุกคนว่าสวยไหม ถ้า พี่ พี เอฟ ซี ท่านไหนยังไม่เคยมาอยากจะมาก็สามารถ นั่งรถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที หรือว่ารถไฟฟ้าใต้ดินนะครับผมมาลงอยู่ที่สถานี ลุมพินีนะครับผม ออก ออกประตูหนึ่งนะครับผมก็สามารถเชื่อมเข้ามายังวันแบงคอกได้เลยนะครับ นี่ครับภาพบรรยากาศตอนเย็นนะครับผม ข้างล่าง ข้างล่างนี้เป็นอาคารเป็นที่มาของถนนวิทยุหรือเปล่านะไม่แน่ใจ นี่ครับ สวยมาก ข้างหน้านี้ ฝั่งตรงข้ามนะครับผมก็จะเป็น สวนลุมพินีนะครับ วิวภาพบรรยากาศนะครับผม เดี๋ยวศูนย์ก็จะตัดไป ช่วงเวลาสักหนึ่งทุ่มนะครับผมแล้วก็จะได้เห็น แสงไฟจากมุมเมืองนะครับผมเดี๋ยวช่วงนี้พาทุกคนเดินชมภาพบรรยากาศ ตอน พระอาทิตย์กำลังจะตกก่อนนะครับผม แต่เรามองไม่เห็นพระอาทิตย์เลยทุกคนเพราะว่ามัน วางมุมตึกนะครับผม นี่ครับ สวยมากครับผมดูมุมเมืองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูมุมฝั่ง พระรามสี่นะครับผม มุมฝั่งถนนพระรามสี่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวส่องดูมุมนี้ก่อนนะครับเราจะ สามารถมองเห็น สาทรยูนิตนะครับผมนู่น เดี๋ยวซูม ซูมให้ดู นั่นครับ ตรงไปก็จะเป็นสาทรยูนิตนะครับผม แล้วก็เห็น สะพานช่องนนทรีนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งนี้นะคน พระรามสี่ ว้าว sorry นี่ครับ นี่ทุกคนบันไดที่ทุกคนเห็นนั่นคือสามารถเดินขึ้นไป ชมวิว เดินขึ้นไปถ่ายรูปได้นะครับผมจะเป็น ชั้นสี่ชั้นห้านะครับ นะครับคือฝั่งถนนพระรามสี่นะครับผมเป็น หน้าโครงการนะครับเป็นหน้าโครงการบันแบงคอกนั่นเองนะครับผม นี่ครับยังสวยเลยครับผม เราจะเห็นได้ว่ามีผู้คนเดินขึ้นไปชั้นสี่ชั้นห้านะครับ ส่วนมากโครงการบันแบงคอกนี้ทุกคน จะเป็นโครงการที่ เน้นธรรมชาติ พื้นที่สีเขียวนะครับผม เต็มไปด้วยต้นไม้ บรรยากาศ ช่วง low light นะครับผม ตอนแสงน้อย นี่ครับ เดี๋ยวศูนย์จะตัดไป ช่วงเวลาสัก หนึ่งทุ่มนะครับผม นี่ครับผมตอนนี้เวลา หนึ่งทุ่มตรงนะครับผม ต้องบอกเลยว่าแสง ไฟตอนกลางคืนนี้สวยมากๆเลยครับ นี่ครับผม บรรยากาศตอนกลางคืนครับ สวยมากทุกคน ก็เป็นวิวมุมเมือง ยามราตรีนะครับผม สวยมาก นี่ครับ ทุ่มหนึ่งแล้วทุกคนแต่ ท้องฟ้า ยังแบบ ยังไม่มืดมากทุกคนยังไม่มืดสนิทเลยครับผม สวยไปอีกแบบครับ สวยสุดๆเลยครับ เดี๋ยวศูนย์จะพาทุกคนขึ้นไป ชั้นสี่แล้วก็ชั้นที่ห้านะครับผม นี่ครับผมก็เป็น บันไดทางขึ้นแบบนี้นะครับผมก็ขึ้นไปก็ชมวิวไปนะครับ นะครับตามทางขึ้นเขาก็เอาต้นไม้มา ประดับไว้นะครับผมเพื่อความสวยงามแล้วก็เป็นพื้นที่สีเขียวเพิ่มให้กับ โครงการด้วยนะครับผมมองขึ้นมาข้างบนก็จะเห็นต้นไม้นะครับ แบบนี้ทุกคนมองลงไปข้างล่างนะครับผมมองตรงไปก็จะเห็นตึกรามบ้านช่องนะครับผมเยอะแยะมากมาย ช่วงตอน กลางคืนนี้สวยไปอีกแบบนะครับ จากชั้นสามขึ้นไปชั้นที่สี่นะครับผมวู้ ทุกคนตรงนี้เพิ่งสังเกตหรือว่าเข้ามาติดตั้งใหม่ทุกคนมันจะเป็นแบบ ราว เป็นราวนะครับผม เป็นราวแบบนี้สวยมาก ว้าว อย่างสวยเลยทุกคน ว้าววิวสวยมาก วิวสวยจริงๆครับ นี่ทุกคน เขาทำเป็นแบบราวนะครับผมระยิบระยับเลยทุกคน เป็นไฟแบบ เด่นแสงนะครับผมไปเด่นแสงแบบนี้เลยน่าจะติดตั้งใหม่นะครับผมเมื่อก่อนซูไม่เห็นนะ โอ้ ข้างบนก็มีด้วยทุกคนเด้อ อย่างสวยเลยล่ะ นี่ครับ นี่ก็อีกมุมหนึ่งที่สวยมากๆเลยครับ มุมทางขึ้นนะครับผม เป็นช่องแบบนี้นะครับผม เห็น วิวมุมเมืองนะครับ อย่างสวยเลย โอเค ทุกคนก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็พาทุกคนมาดู มาดูวิวนะครับผม มุมเมืองความสวยงามของกรุงเทพมหานครที่ วันแบงคอกนะครับผม ต้องบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับ ก็เป็นอีกห้างหนึ่งนะครับผมที่ขึ้นมาแล้วก็มีจุดชมวิวแบบนี้นะครับผม โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ